แต้มบุญสูงตลอดสำหรับดีเจนุ้ยเผยคลิปวิดีโอสุดน่ารักจินยอง GOT7 ศิลปินคนโปรดเดินเข้ามากอด พร้อมถ่ายรูปคู่สุดอบอุ่น นาทีต้องยอมเขาจริงๆสำหรับดีเจนุ้ยธนวัฒน์ที่ได้กระทบไหล่เหล่าศิลปินมากมาย และยังเป็นอีกหนึ่งแฟนคลับศิลปินระดับโลกอย่างวง GOT7 โดยล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดเผยคลิปวิดีโอขณะจะเดินไปหาพักจินยองหรือจินยอง GOT7 แต่ยังเดินไม่ถึงตัวศิลปินคนโปรดก็เดินมาหาพร้อมโอบกอดอย่างอบอุ่นทำให้เหล่าแฟนคลับ อากาเซ่ทั้งชาวทั้งและต่างประเทศ กดหัวใจและคอมเมนต์ให้รัวๆดีเจนุ้ยเผยคลิปวิดีโอสุดอบอุ่นของจินยอง GOT7 ล่าสุดกับคลิปวิดีโอสุดน่ารักและอบอุ่นจากอินสตาแกรมส่วนตัวของดีเจนุ้ย ขณะที่กำลังเดินไปหาศิลปินคนโปรดจินยอง GOT7 แต่กลับถูกเซอร์ไพรส์ทำเจ้าตัวอึ้งเพราะจินยอง GOT7 เดินไปมาหาพร้อมโอบกอดและขอถ่ายรูปกับเจ้าตัวชูสองนิ้วสุดน่ารักโดยคลิปวิดีโอนี้เจ้าตัวเผย เป็นคลิปที่ยังไม่ได้ลงจินยอง GOT7 มาไทยในรอบ 3 ปี หลังจากที่จินยอง GOT7 ที่ได้มาจัดงานแฟนคอนเสิร์ตในเมืองไทยพาร์คจินยัง FANCONCERT RENDEZVOUS in Bangkok Secret Meeting Between You and Me ในวันเสาร์ที่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ และวันอาทิตย์ที่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ ทำให้เหล่าแฟนคลับคนไทยได้หายคิดถึงอีกครั้ง